ก่อนอื่นเราไปเอาโจทย์มาก่อนนะครับ ไปเอาโจทย์มาก่อนนะ โจทย์เราคือตรงนี้ใช่ไหม ทับไปเลยนะ โอเค อ่ะอันนี้คือโจทย์เรานะครับทีนี้เราก็จะมา จัดให้มันอยู่ในรูปที่เราทำ iteration ได้นะครับ จุดหนึ่งที่คุณจะต้องสังเกตนะครับสำหรับ Gauss-Seidel นะ ก็คือ ต้องระวังไม่ให้ตัว แนวเส้นทแยงมุมครับ เป็นศูนย์นะครับ เพราะอะไรเพราะว่าตอนที่เราจัดรูปนี้ครับ ตอนที่เราจัดรูปเพื่อวนรอบเนี่ยนะตัวหารมันคือตำแหน่งเส้นทแยงมุมเห็นไหมครับ A11 A22 A33 ในพวกนี้เป็นตัวหารหมดเลย เพราะฉะนั้นแนวเส้นทแยงมุมคุณต้องเล็งดีๆว่ามันต้องไม่ใช่ศูนย์นะครับแปลว่าอย่างสมการที่1เนี่ย สัมประสิทธิ์หน้า ตัวแปรตัวที่3มันเป็นศูนย์น่ะแปลว่าสมการบรรทัดบนเนี่ย จะเอามาเป็นบรรทัดที่3ไม่ได้นะครับ หรือว่าสมการบรรทัดที่3เนี่ย เราเห็นว่าสัมประสิทธิ์หน้าตัวแปรที่2เนี่ยมันเป็นศูนย์เพราะฉะนั้นบรรทัดนี้ ก็จะเอามาเป็นสมการที่2นะไม่ได้นะครับ นี้ก็ต้องระวังซึ่งอันนี้โอเคแล้วนะครับที่เหลือก็จัดรูป อันนี้นะผมก็จัดรูปสมมติสมการบนนี้ผมจะใช้ในการหา A นะ เรามี ATR ใช่ไหม ตัว A ของเรานะครับก็จะเกิดจากการเอานี่ 519.72 ตั้งนะครับ จุด72 ใช่ไหมแล้วก็ย้ายเอา บวก t มาลบออกนะครับก็ เป็นลบ t นะครับ ส่วนเทอมตัวแปร r เนี่ยมันไม่มีก็จบละ แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยหารด้วย100นะครับ อันนี้คือสมการที่1นะที่เตรียมวนลูปสำหรับหาค่าตัวแปรตัวที่1ตัวแปรตัวที่2คือตัว t นี่นะก็จะเกิดจาก ตัว t ใช่ไหมครับก็เกิดจากอันนี้นะ ข้างขวาเราก็เป็น 216.55 ใช่ไหม แล้วก็ย้าย 50a มาลบนะครับ นะย้าย 50a มาลบแล้วก็ ย้ายบวก r มาลบออกนะครับ นี่นะ แล้วก็เอาลบ1มาหารนะครับ โอเค อันนี้คือสมการที่ 2 ที่ใช้ในการวนรอบเพื่อหา t นะครับ ส่วน ตัวแปรตัวที่ 3 จะเป็นตัวแปร r นะครับ r นี่จะเกิดจาก ข้างขวาคือ 108 นะครับ ลบด้วยเราย้าย 25a มาลบออกนะครับ 25a นะครับ มาลบออก แล้วก็ย้ายลบ1มาหารนะครับ โอเคไหม อันนี้ก็จะได้ 3 สมการที่ใช้วนรอบหา 3 ตัวแปรละ ทีนี้เราลองใช้ stopping criteria หรือว่า ตัว เงื่อนไขการหยุดคำนวณหรือว่า tolerance เนี่ย เอาแบบน้อยหน่อยนะครับ อาจจะเป็น เอา ลองดูนะเอา 001 เลยก็ได้ 001 นี่ก็ 4 ตำแหน่งใช่ไหม อ่ะ A T แล้วก็ R นะครับ เริ่มต้นเท่าไหร่ดีอ่ะ เอาเป็น 10 ทั้งหมดเลยก็แล้วกันนะ ทีนี้เราก็มาผูกสมการนะครับ เดี๋ยวผมเคลียร์ตรงนี้ออกไปก่อนนะ อันนี้เป็นโจทย์เก่าซึ่งมัน เซลล์เล็กนะครับ แล้วก็ตรงนี้ผมซ่อนเซลล์ไว้เต็มเลยนะครับ ก็unhide ไปก่อน เนาะ เดี๋ยวนะ โอเค เริ่มต้นใช่ไหม อันนี้เป็น อ๋อ นี่ผมตั้งแบบไอ้นี่เลย ตั้งแบบ กระชับเลยนะครับ คือแบบ ส่งไปช่องถัดไปเลย เดี๋ยวตั้งแบบช้าๆหน่อย ตั้งแบบช้าๆหน่อย สิ่งที่เราต้องมีนะครับในแต่ละรอบก็คือเราก็จะต้องมีตัว A เริ่มต้นใช่ไหม มี T เริ่มต้นใช่ไหมครับ แล้วก็มี R เริ่มต้นใช่ไหม เสร็จปุ๊บก็เดี๋ยวจะต้องมี ตัวใหม่ที่ผลิตออกมาใช่ไหมครับ เดี๋ยวเขียนให้ได้ format ก่อนนะ แล้วก็ เสร็จปุ๊บเราก็ต้องมีตัวใหม่ถูกไหมครับ ตัวใหม่ก็คือ xi บวก1ใช่ไหม yi บวก1แล้วก็ zi บวก1นะครับ นี้เป็นตัว a นี้เป็นตัวแปร t นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวแปร r โอเค อันนี้มันก็จะเป็นการดึงเอาค่าเริ่มต้นมาใช้นะครับ โอเคนะแล้วก็ ตัวใหม่นะครับตัว A ตัวใหม่เนี่ยเดี๋ยว ผมเอาอันนี้ลงมาก่อน มาวางไว้ข้างๆจะได้ลอกได้ ตัว A ใหม่นะก็จะเกิดจากการที่เราเอา 519.72 ใช่ไหมครับลบด้วย t นะครับ t ตอนนี้เรามีค่าเริ่มต้นนำอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วทั้งหมดนี้นะครับหารด้วย100นะครับ อันนี้คือค่า a ตัวใหม่ของเรานะครับ t ตัวใหม่ล่ะ t ตัวใหม่ก็จะเกิดจาก 216.55 ใช่ไหมครับ ลบด้วย50คูณ a ตอนนี้ a เรามีใหม่แล้วนะเพิ่งได้มาเมื่อกี้เลยเราใช้เลยนะครับ Gauss-Seidel วิธีเขาแบบนี้นะครับ แล้วก็ลบด้วย r r ยังไม่มีตัวใหม่นะครับก็เอาตัวค่าเริ่มต้นของรอบมาก่อน ทั้งหมดนี้หารด้วยลบ1นะครับ ได้เท่านี้นะครับ พอมาตัวแปร r บ้าง r ก็จะเกิดจาก108นะครับ ลบด้วย25คูณ a a เรามีใหม่แล้วนะครับ โอเคนะ แล้วก็ทั้งหมดนี้นะครับหารด้วยลบ1นะครับ โอเค คืออันนี้ เรา มีเพื่อน 2-3 คนส่งไฟล์มาให้ช่วยดูอะไรอย่างนี้นะเราก็พบว่าบางทีเรายังไม่เรายังจับเรื่อง ลำดับการคำนวณของเครื่องคิดเลขไม่ได้อะไรอย่างนี้นะคืออย่างเงี้ยผมรู้ว่ามันจะหารด้วยลบ1เลยอะนะครับไม่ใช่ว่าหารแล้วลบแล้วเวลาเครื่องหมายมาเจอกันแล้วมันงงว่าเอ๊ะมันต้องทำอะไรก่อนไม่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดกลัวงงคุณก็ คีย์แบบนี้ จะได้ป้องกันนะว่า เอ๊ะฉันใส่สูตรถูกไหมอะไรอย่างนี้นะครับ อ่ะ error ในรอบแรกยังไม่คิดนะครับผมปล่อยไปก่อน พอขึ้นต้นรอบถัดไปนะครับ ก็จะเป็นการเอาค่าใหม่เมื่อรอบที่แล้วมาเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ โอเคเนาะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นการผูกสูตรซึ่งมันก็จะเป็นการผูกสูตรเหมือนเดิมนะครับเพราะนั้นผมก็ copy มาได้เลยนะมันก็จะดึง T มาใช้ใช่ไหม ดึง R กับ A ใหม่มาใช้นะครับ แล้วก็ดึง A ใหม่มาใช้นะครับนี่เป็นอันจบรอบ ถัดไปก็คิด error ของแต่ละตัวนะครับ เอา x ใหม่นะครับอันนี้หมายถึงตัว a ใช่ไหม a ใหม่นะครับลบ a เก่านะครับ ทั้งหมดนี้หารด้วย a ใหม่ แล้วก็ เทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ error 8% นะครับ รู้สึกว่าผมควรจะก๊อปได้เลยนะ อันนี้เป็น t ใหม่ลบ t เก่าหาร t ใหม่โอเค r ใหม่ลบ r เก่าหาร r ใหม่เทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นะถูกต้อง ที่เหลือไม่ต้องมีอะไรแล้วครับ ลากอย่างเดียวเลย แล้วก็ดูว่ามัน convert หรือยังนะครับ อ๋อเราจะใช้อะไรนะ เราใช้ทศนิยม 4 ตำแหน่งใช่ไหมเพราะว่า error เราตั้งไว้ว่าไม่เกิน.001 ใช่ไหม เราเริ่มเห็นแววคำตอบแล้วเนาะ.001แปลว่าต้องไปอีก เฮ้ย ได้แล้วสิ ใช่ไหม.001นี่ตรงนี้มันก็จบไปแล้วนี่หว่าเนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวไปให้ศูนย์หมดเลยนะครับ โอเค22แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าต่ำกว่า.001เนี่ย ก็ตั้งแต่รอบนี้ใช่ไหม ตั้งแต่รอบนี้ก็ ต่ำกว่า.001ทั้ง3ตัวแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคำตอบเรานะครับ เนาะ นะครับ เราก็แสดงคำตอบนิดนึงนะครับ โน้ตอะไรนี่ผมเอาออกไปนะไปดู ในคลิปสอนเอาเองนะครับ ว่าตรงนี้มันเป็นการ อธิบายโจทย์ข้อที่แล้วนะครับ ว่า เราเจอข้อผิดพลาดอะไรยังไงของผมก็โน้ตเอาไว้นะครับ มานะครับ สรุปคำตอบกันนิดนึง ตัวนี้นะครับมันจะไปตรงกับรอบที่18เมื่อกี้ นะครับคืออันนี้นะ แล้วก็ อุ้ย นะครับ เนาะรอบคอลัมน์ S นะครับ รอบที่18โอเคนะตรงกับวิธีอื่นไหมลองดูซิ 4.8259 ถูกต้อง1256อันนี้1257นะครับ อันนี้ทศนิยมเป็น3786 3786ถูกต้อง ก็จะเห็นว่ามัน นิดหน่อยนะครับมีตัว t เนี่ยที่ผิดที่ทศนิยมตำแหน่งที่4นะครับ อันนี้ต้องเข้าใจว่า ในบรรดาทุกวิธีที่เราเรียนมาเนี่ย Gauss-Seidel เป็นวิธี iteration วิธีเดียวนะครับ เป็นวิธีที่ให้คำตอบที่เป็นค่าโดยประมาณวิธีเดียวนะครับ วิธีก่อนหน้านี้ทั้งหมดที่เราพูดกันมาเนี่ย เป็นวิธี exact solution ก็คือได้ คำตอบที่ถูกต้อง 100% นะเพราะมันเป็นวิธี อะไรอะ เรียกว่าเป็นวิธีกึ่งๆ เป็นเชิงวิเคราะห์นั่นแหละนะครับ มันเป็นการคำนวณแล้วได้ผลลัพธ์จริงออกมา แต่ว่าอันนี้เป็นคำตอบโดยประมาณนะครับ เป็น iteration เนาะก็เลยมีเพี้ยนนิดหน่อย แต่ว่า โอเค ก็คือถ้าเกิดเราตั้งว่าเรายอมรับได้ด้วยความผิดพลาดเท่านี้นะ ก็แปลว่านี้โอเคละนะครับGauss-Seidel จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือมีใหม่ใช้เลยนะครับ มันก็ใช้เวลา 18 รอบนะครับ ด้วยค่าเริ่มต้น 10 นะ ตรงนี้พอเรามีไฟล์แบบนี้แล้วนะ เราสามารถลองเล่นอะไรบางอย่างได้นะ เช่น ถ้าเราเลือกค่าเริ่มต้นค่าอื่นล่ะ มันเร็วขึ้นไหมอย่างเงี้ย สมมุติผมจงใจนะ เลือกให้มันใกล้เคียงคำตอบนะครับ สมมุติผมเดานี้เป็น 5 เดาตรงนี้เป็น 40 นะครับ ผมเดาตรงนี้เป็น 10 อะไรอย่างนี้นะ อ่ะลองดูดิ มันจบที่รอบที่เท่าไหร่นะครับ อ๋อ ก็ใช้รอบเท่าเดิมอยู่ดีอ๋อ นี่ เร็วขึ้น มาจบที่รอบประมาณนี้นะครับ รอบที่ 15 เนาะ แต่ให้นึกว่าถ้าเกิดมันเป็น สมการที่มีมากตัวแปรกว่านี้ล่ะนะครับ ก็ ผลของความที่มันจะเร็วขึ้นเนี่ย มันก็จะเห็นได้ชัดขึ้นนะครับ โอเคนะ เพราะฉะนั้นวิธี นะ โอเค อ่ะมาถอยมาที่ ตัวเดิมแล้วนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นวิธี Gauss-Seidel คือประมาณนี้นะครับ